ผมสวนพร้อมสามสี่ เอ๊ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยคลิปเรา ยอดวิวเยอะมากเลยว่ะรู้ตัวไหม
อุ้ยเพิ่งรู้เนี่ยครับผม
แสดงว่าเป็นตัวแสบในในรุ่นเลยใช่ไหม
สงสัยคงต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
เพื่อนๆว่าไงบ้างที่ดูคลิปแล้วเนี่ย
โอ้เพื่อนๆก็แบบ โอ้ยมึงมาทำอะไรอีกแล้วเนี่ยมึงมาทำอะไรอีกแล้วแล้วไม่ไปช่วยงานเขาไม่ช่วยงานพี่เลี้ยงค่ายเลยโอ้
เอางี้ตั้งแต่มหนึ่ง ทำอะไรบ้างมหนึ่งเลย
โห
พอรู้ว่า เอางี้หน่อยพอรู้ว่าอยู่สวนกุหลาบปุ๊บที่บ้านว่าไง
คือ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะไอ้ไอ้เฮียแหวง
อยู่ส่วน เอ้าถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นพี่แหวงก็
เออ
เออก็แบบอะไรคือถ้าเป็นตอนมาใหม่คือแบบ อ่ายินดีด้วยนะยินดีด้วยนะแล้วก็เริ่มแบบเริ่มไปโม้ว่า พอพอผมไปเลยแล้วเจอพี่เขาแบบพี่เขามาทักพี่เขาก็เริ่มแบบไป ให้คนอื่นรู้จักทักทายว่าเอ้ยนี่น้องผมน้องผม
เออ
เออก็เริ่มทำความรู้จักกัน
เราก็ได้รู้จักรุ่นพี่โดยบังเอิญด้วยด้วยความ
แล้วก็เริ่มครับประมาณนั้นเลย
ใช่ไหม เออ แต่เรายังเรียบร้อยอยู่
ยังยังตอนนั้นตอนตอนนั้นยังดีอยู่ครับ <laughs> มันมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาตามกาลเวลาครับ
อ่า ทำอยู่พออยู่มหนึ่งปุ๊บทำกิจกรรมอะไรบ้าง
กิจกรรมตอนมหนึ่งถ้าตอน
หรือว่ายังยังเรียนอยู่
มันก็มีกิจกรรมในแบบในชุมนุมใน กิจกรรมในของระดับแล้วก็ อ่าพวกค่ายด้วย
ทำทุกอย่างเลยเหรอ
ก็ทำเกือบทุกอย่างหมดคือถ้าเป็นพวกกิจกรรมอะส่วนใหญ่จะเป็นพวก
อาสาเอง
อ่าเข้าไปร่วมกิจกรรมมากกว่ายกเว้นแบบของยูเนสที่ไปเป็นมัคคุเทศก์
อาสาเองหรือว่าเพื่อนเพื่อนชวน
อาสาเองครับ
ฮะ
ทำเอง
อยากทำเหรอ
อยากทำ
โดยไม่รู้ตัวคือแบบ คือปกติตอนอยู่ปหนึ่งถึงปหกเป็นคนนี้อยู่แล้วหรือว่าไม่ใช่
มันเหมือนเป็นคนละขั้วกันเลยครับผมแบบ
อย่างนั้นเลยเหรอพออยู่สูงก็หลักอีกแบบเลยเหรอ
ก็คือเหวี่ยงไปเลยเหวี่ยงแบบทำกิจกรรมมาทุกอย่างตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมสี่
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่
ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ครับผม
ประโยชน์ ความสุขหรือประโยชน์ของการทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อเพื่อน้องๆรุ่นใหม่ๆเข้ามาเฮ้ยทำไมพี่แม่งบ้ากิจกรรมวะ ทำไมวะเอออยากรู้
หลักๆคือเก็บพอร์ตอ่าและสองก็คือเหมือนแบบเก็บประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตในโรงเรียน
เก็บเก็บพอร์ตอ๋อ
อืม
เราเอาไปไปยื่นต่อในมหาลัยได้บ้างบางบางคณะใช่ไหม
บางคณะบางทีได้ครับผมแล้วก็
อืม
เหมือนแบบเออเก็บประสบการณ์ว่าเอ้ยเรารู้แล้วว่าเอ้ยระบบของการทำงานของตรงเนี้ยมันเป็นยังไงเราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ใน
อืม
พอแบบพอถึงคิวเราบริหารเราต้องทำอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันจะมีระบบตัวไหนบ้างและต้องทำยังไงด้วยครับผม
ซึ่งในห้องเรียนครูไม่มีสอน
ครูไม่มีสอนครับอันนี้ก็คือแบบไปเก็บเรียนรู้มาเอง
ใช้ประสบการณ์ ไปแสวงหาเอง
รุ่น ใช่ครับผม
ใช่ไหม ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกเพราะอะไรแต่พอทำไปก็รู้เองว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ ใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
เอางี้ฉายาเราเดี๋ยว <laughs> เพื่อนๆเรียกว่าอะไร มันต้องมีหลายฉายาแน่ไอ้บ้าหรือว่าไอ้
อ่า อ่าปกติมันจะมีฉายาหลักๆอันนี้เพื่อนไม่เรียกอันนี้รุ่นน้องเรียกครับ
แล้ว
ปกติอันนี้อันนี้ผมชื่อสโตนนะครับแต่เนี่ยรุ่นน้องจะเรียกอีกชื่อหนึ่งคือสตวน
เออ
ถ้าถามว่ามาจากไหนสโตนคือชื่อผมเองและอีกชื่อหนึ่ง
สดตัว เออ
มาจากคำว่าชื่อตวนชื่อแม่ครับ
<laughs> รุ่นน้องล้อแม่เลยเหรอ
เขาเรียกกันทั้งโรงเรียนเลย ครูก็ไม่เว้น แบบเดินไปที่ไหนอ้าพี่สตวนพี่สตวนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห แบบ
แต่เราก็ไม่โกรธ
ไม่ไม่โกรธไม่โกรธ
ถือว่าก็ดีใจนะว่า นั่นคือเขารักเรานะเว้ย
เขาเขารู้จักเขารักเราเขา
ถ้าเขา ถ้าเขาไม่รักไม่เคารพเขาไม่กล้าล้อแม่กันหรอก
<laughs> ก็อย่างนั้นเลยครับ
แล้วฉายาอื่นนะ นอกจากนอกจากสโตนสโตนแล้วมีอะไรอีก
ฉายาอื่น เอ่ออีกชื่อหนึ่งก็คือเอ่อสตีแต่ว่าชื่อนี้ไม่ค่อยเรียกสโตนเหมือนกันอีกอันหนึ่งตีชื่อพ่อ เหมือนกันเลยครับ ก็พวกรุ่นน้องก็เอามาเล่นๆกันขำๆบางคนเอ่อเพื่อนจะเรียกชื่อพ่อโดดๆไปเลยชื่อตี
แต่เพื่อนไม่เรียก
ครับ แต่แต่ยังไม่มีแบบใครเรียก ไอ้น้อยแหวงเนี่ยยังไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มียังไม่มี
ไม่มีน้อยแหวงเพราะว่าไอ้แหวงมันจะเร็วไม่พอใช่ไหม
<laughs> มันยังมันเขายังไม่ขนาดยังไม่
ยังไม่เข้าขั้นเรา
ยังยังไม่ขนาดนั้น <laughs> ครับ
น้อยแหวงผมถ้าน้อยแหวงนี่แต่ว่าใช้ได้นะ
ไม่ได้ อืมก็บางอย่างก็ติดมาจากเขาด้วย
เออ
ครับ
ไอ้แหวงเป็นคนไงไอ้แหวง
โอ้ย
ก่อนก่อนเข้าสวนกุหลาบสงสัยว่าทำไมเฮ้ยทำไมไอ้แหวงเป็นงี้วะเออ
เออ
สงสัยไหมทำไม
จะพูดยังไงดี
เออาไปโรงเรียนเออาอยู่โรงเรียนเออหรือไงหรือว่าเราเฉย
อืม เฉยๆครับตอนนั้นแต่พอตอนนี้ เห็นนิสัยแบบ เข้าเข้าเข้ากับคนได้ดีอยู่กับ
ๆอืม
เป็นเหมือนเป็นมัคทายกก็เป็นได้ <laughs> ครับ
เราก็เลยซึมซับมาด้วยบ้าง
ซึมซับมาบ้างครับผม
แต่ทำเยอะกว่า
จะพยายามให้มากกว่าด้วยครับ
ต้องอย่างงานต้องอย่างงานกันทีนี้พอพอรู้แล้วว่าปุ๊บเราก็ได้
อืม
ประโยชน์ของการทำกิจกรรมคือได้เจอคนหลากหลายรุ่นเห็นไหม
ครับ
มันมีการอำนวยความสะดวกมากมายไหมสำหรับ ไปเจอพี่ครับผมผมต้องการสมมติงานโรงเรียนต้องการสปอนเซอร์สปอนเซอร์เนี่ยผมสวนกุหลาบครับรุ่นนี้มันง่ายไหม
มันดูเหมือนง่ายขึ้นครับผมการขออะไรต่างๆจะแบบเอ้ยเรารู้ช่องทางไว้สปอนเซอร์อะเรามีจากอ่าของเจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้ได้เราก็เข้าไปบุกเลยหรือแบบ
อืม
เรารู้เฮ้ยเจ้านี้เป็น osk เราก็บุกไปขอเขา
อืม
ทำอะไรต่างๆได้เหมือนกันครับผม
แต่มันก็ถ้าย้อนกลับคือผลตรงข้ามคือเราต้องทำให้ดี
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะเขา osk มันต้องมันต้องทำชื่อเสียไม่ได้ต้องสร้างชื่อเสียงอย่างเดียว
ถูกต้องครับผม
นี่คือเหนื่อยกว่านะไอ้ของ่าย
อันนี้เหนื่อยแต่ว่าถ้าเรามีความสุขแล้วมันรู้สึกท้าทายแล้วทำได้จริง มันก็สำเร็จแล้วก็
ไม่ ไปของ่ายแต่ว่าขอมาแล้วรักษาความเป็นสวนกุหลาบเนี่ยมันยากไงเพราะเราเราไม่ใช่เราคนเดียวนี่มันคือทั้งกลุ่มถูกไหมเกิดเพื่อนทำเสียมาอ้าว
อืม
พี่รู้พี่บอกอ้าวไอ้เหี้ยมึงเอาเงินกูทำงี้เหรอวะ กลัวไหม
มันก็มีความกลัวอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ต้อง ต้องไปปรับทัศนคติกัน
อืม
นิดหน่อย พยายามต้องต้องจูนด้วยกันจะได้ทำงานกันได้ต่อ
เอาละสุดท้ายนี้ อยากจะบอกอะไรน้องๆที่จะเข้ามาใหม่เออเพราะ วันวันอะไรวัน
ไอ้วันที่
วันที่ต้องเดินเด็กมหนึ่งพบโรงเรียนเนี่ย วันอะไรวะที่จัดงานวันนั้น
เขาเรียกวันท่องแดนสวน
เออ
จะบอก
ตัวแทนตัวแทนยึดอำนาจแม่งเลย อยากบอกน้องๆที่มาท่องแดนสวนมหนึ่งทุกคนว่า พี่สตวน
อ่าอ่ามันจะมีอยู่หลายข้อที่อยากเรียกคือ
เออ
เอ่อ น้องมหนึ่งให้เอ่อสามารถเรียกว่าพี่สตวนได้อนุญาตอ่ะหนึ่งอ่ะสอง
<laughs>
ขอให้ใช้เวลาหกปีให้อยู่กับโรงเรียนให้แบบ บ้าระห่ำเหมือนเหมือนพี่เลยเออ
เออ
แบบบ้าระห่ำบ้ากิจกรรมแต่การเรียนก็ต้องไม่เสียด้วยต้องแบ่งแบ่งให้ดีและสามคือ
อืม
โชคดีครับกับรั้วสวนกุหลาบวิทยาลัย
รุ่นนี้
ไอ้กับประสบการณ์เลย
รุ่นนี้ก็มีชื่อยังมหนึ่งรุ่นใหม่อ่ะ
มหนึ่งร้อยสี่หกยังไม่มีชื่อยัง
เพราะยังไม่ได้เข้าค่ายใช่ไหม
ต้องต้องเข้าค่ายประถมก่อน
รุ่นเราเข้าค่ายเนี่ยทำไมชื่อรุ่นอะไร
อ่าป่ารำพึงครับร้อยสี่สอง
ทำไมทำไมเออทำไมถึงเป็นป่าลำพึง
เหมือนตอนนั้นบอกว่ามีเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับ คดีเกี่ยวเอ้ยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องป่าไม้
อืม
เรื่องอะไรกับสิ่งแวดล้อมอยู่
เอาเอาที่สปกคืนมาหรือประมาณนี้ป่ะไม่ใช่
อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าเหตุการณ์ไหน
เออ
ยังตอบไม่ได้แต่ อืมก็เหตุการณ์เกี่ยวกับป่าทำให้ผอ.ยุคนั้นป่าวิทย์
อืม
ก็เลยตั้งว่าป่ารำพึง
อืม
ครับผม
ไปหาที่ถูกที่ถูกต้องมาให้ได้นะ
<laughs>
<laughs> นะคุณสติ
อ้าวเฉย
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยอดวิวถล่มทลายเว้ย
<laughs>
<laughs> นี่หลวงปู่สวยแล้วครับ